นี้บันทึกหน้าจอนะครับ จอมือถือนะครับ บนแอปของเครื่องนะครับ ฟืบ อ่า ระบบรันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลาก ให้ดู หันมาดูที่บัตรด้วยนะครับ จี้เข้าไปเลยนะครับ สังเกตเห็น พี เอฟ ไหมครับ พี เอฟ ของเครื่องนะครับ เห็นไหมว่าตู้เชื่อมมันจะกินไปเป็น พี เอฟ ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่า เวลาการเซนซิทีฟของตัวแอปเนี่ยมันจะหน่วงนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เห็นไหมครับ ผมลากตั้งนานแล้ว มัน มันจะขึ้นนะครับ แต่มันก็ยังคงเป็นเรียลไทม์นะครับ เห็นไหม นะครับ นะครับ บางทีมันก็ขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ รอไว้อะไรเราไว้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกเส้น เดี๋ยวลองให้อีกเส้นนะครับ ทีนี้เราดูตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูทาง ตรงไฟ ดี ซี และองศาของเครื่องบ้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ องศานี่เราเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้มันตอนนี้มัน ยี่สิบแปด องศานะครับ เครื่อง B สามร้อยสี่สิบ นะครับ ผมปรับ บี พี เอฟ ซี สูงไปนิดนึง จริงๆเราก็ปรับ สามสองศูนย์ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต่ำผมไม่ชดเชยเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเราลากเนี่ย ไฟ ดี ซี ที่เครื่องมันจะ drop ลงเห็นไหมครับ อันนี้ สามร้อย นะครับ เมื่อกี้เนี่ย พี เอฟ ซี มันดันขึ้นมาให้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ พี เอฟ ซี นะครับ ดูนะครับ อ้าว กดปุ่มผิดไปถูก restart ไม่เป็นไรครับ กดเมื่อกี้นี่ โอเคเนาะ ถ้าได้ restart แล้วก็ พอครับทีนี้ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นอีก อีก อีกฟังก์ชันหนึ่งที่รองรับไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาลงนะครับ ตัวปรับกระแสนะครับ กลัวลูกค้าปรับเล่นนะครับ ก็เลยไม่เอาใส่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรนะ การลักษณะการต่อของแบบธรรมดานะครับ แบบไม่ ไม่ ไม่ใช้หม้อแปลงอะครับ และตรงนี้ ก็จะเป็นข้อมูลพวก YouTube อะไรเวลาผมเชื่อมเทสแล้วผมจะเอาลงแบไว้ให้ นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อแบบหม้อแปลง ซึ่งมันจะต่อกาวได้นะครับ การต่อแบบ ไฮโวลต์แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดขออภัยนะครับ อ่า ตรงนี้มันจะเป็นการต่อแบบ เก้าสิบหก วี ก็จะคล้ายๆกันกับไฮโวลต์แบบหม้อแปลง นะครับ นะ ตรงนี้ ก็จะหยุด หยุดจ่ายไฟนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะปิดเครื่องเนี่ย ผมก็กดเลยนะครับ ไฟ ไฟมันก็จะไม่ออกนะครับ พอเรามาดูหน้านี้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะหายเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้พอผมจะมาเปิด ผมก็กดเลย เครื่องมันก็จะเปิดนะครับ ทุกอย่างมันจะออนอยู่ แต่ว่ามันเพียงแค่ว่าไม่จ่ายไฟออกนะครับ ถ้าไม่จ่ายไฟออกนั่นก็แสดงว่าการ standby อะไรมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันหยุดสั่ง เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ส่วนถ้าจะหยุด ชั่วคราวหรือ ตั้งเวลาปิดเปิดเครื่องมันก็จะอยู่ในเมนูนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ Start Stop เราก็ใส่ค่าเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกัน ตั้งเวลาที่ Start เครื่องนะครับ อ่า จริงๆแล้วในส่วนนี้มันเป็นแค่ส่วนเสริม จริงๆเราไม่ต้องก็ได้ ถ้าเราต่อ เอ ที เอส ข้างหลังนะครับ เราก็ใช้ เอ ที เอส ไปเลยนะครับ อ่า เรามา มาลากอีกสัก นิดเดียว อ่า พอนะครับ โอเค นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้ชมนะครับ มีอะไรผมก็จะอัปเดตให้ตลอด นะครับ ครับ สวัสดีครับ